ช่วงที่รอธูปหมด เดี๋ยวป้านางให้เบิ่ง วัดหนองคูยามมื้อเช้า ตอนเช้าๆเด้อค่ะ ช่วงที่รอให้ธูปหมด เอ่อ ถาดที่มากราบไหว้แม่นะคะ พ่อแม่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ ด้านหลัง อยู่ใกล้ๆท้าวเวสสุวรรณค่ะ เห็นไหม เนี่ยค่ะ <laughs> อิหยัง หึ อะไรลูก มาส่องมึงหยังเนี่ย หือ นี่คือวัดหนองคูค่ะ ทางเข้า ทางเข้าวัดหนองคู บรรยากาศที่วัดตอนเช้าๆให้ดูนะคะ แล้วที่นี่ เพิ่นก็สิเข้าไปในบ้านแล้วก็เตรียม เตรียมมาใส่บาตร เตรียมมาใส่บาตรอยู่อัน เนี่ยค่ะ ศาลา นะคะ ใส่บาตรพระนะคะ อืม เอาบรรยากาศให้ดู วัดหนองคู วัดที่น้องอุ๋งอิ๋งมาทำบุญประจำนะคะ มาทำบุญประจำ อันนี้มาเดินด้านนอกก่อน นี่ภาพบกหมูมาจังสิเขาก็ยองเอาตินี่ ตอนแรกนึกว่าบ่มีหมา มีอยู่ตัวนี่ ช่วงที่รอให้ธูปหมด เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็สิมา อันนั้นกันค่ะ ใส่บาตร บ้านป้านางกับลุงหวันน่ะสิมานะคะ ลุงหวันสิมา หนึ่งพฤศจิกายนอย่าลืมนะคะ มาวัดหนองคู กฐิน สาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยเด้อ อืม ป่านนี้บักหมู ตื่นแล้วล่ะป่านนี้นั่งเจ้าโคแล้วล่ะปวดเข้าห้องน้ำจังซี้นะ ตะเวนอยู่ทางพี่ค่ะ กลับไปนี่ก็สิขออนุญาต นอนค่ะนอน อันนี้ให้ลุงเดีย ดูเด็กๆอยู่เป็นเพื่อนเด็กๆลุงเดียยังไม่ตื่นนะตอนมาเนี่ย เดี๋ยวเพิ่นก็ลุกไปเบิ่งเด็กน้อยอยู่แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวก็ต้องลุก เพราะเด็กๆจะเสียงดังโวยวายไง ร่วมบุญกฐินกันนะคะ หนึ่งพฤศจิกายน เป็นเดือนเกิดป้านางนำค่ะหนึ่งพฤศจิกายนแต่ว่า ป้านางเกิดพุละ ยี่สิบห้าพฤศจิกายนพุ่นน่ะ โอ้ย น้ำหนองคู ตั้งแต่น้อยๆเนี่ย ตั้งแต่น้อยๆอัน เต็มเบิดเด้นี่ น้ำ พอน้ำแห้งหญ้าก็ขึ้นนะ กว้างค่ะกว้าง แล้วเสร็จจากเนี่ยป้าวันก็สิไปนานะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจำได้ค่ะจำจำหม้องนี้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยพระตีกลองละ จำหม้องนี้ได้หม้องนี้สิเป็นดินเหนียว หม้องจกดินเหนียวเนี่ยจกดินเหนียวไปปั้น อันสมัยน้อยๆบ่มีดินน้ำมันค่ะ ครูครูให้มาจกขี้ดินเหนียว เป็นงานศิลปะไงเนี่ยจกหม้องนี้เนี่ยหม้องเนี่ยจำได้ค่ะจำได้ <laughs> สนุกดี ไปนั่งลอยลักมาเล่นน้ำ ประจำ แอบแม่มามาเล่นน้ำผู้เฒ่าก็ย้าน เราตกน้ำจมน้ำแต่เราเราเอาแอบมานะ ลอยมาทำท่าว่ามางมกอกงมกุ้ง แต่แท้บ่ได้ดอกกุ้งนะ กลับไปก็บอกว่ามันบ่มีบ่ค่อยมีจั่งซี้นะแท้แท้ มางมกุ้งมา อันจกขี้ตม วีใส่กันม่วน บรรยากาศ พูดถึงบรรยากาศสมัยอันนี้อันนี้โนนปู่ตาค่ะ เห็นศาลบ่ ศาลปู่ตาที่ อีหล่า ครอบครัวมามามาอันนั้นไว้ค่ะ มาสร้างนะคะ นี่คือศาลปู่ตานะคะ เอายิง ไปใส่ อ่าโอเค อืม นี่ค่ะ ศาลปู่ตาค่ะ จะอยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ตรงข้าม เห็นปะ นี่แหละ ถ้ายืนอยู่ฝั่งนู้นอ่าหันกล้องมาก็จะเป็นวัดนะคะ เนาะ ไปละ ให้ดูบรรยากาศเท่านี้ก่อน ใครอยากมาร่วมเฮ็ดบุญมาด้วยค่ะมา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  หนึ่งพฤศจิกานะคะ กฐินวัดหนองคู มาแล้ว ธูปหมดหรือยัง สวยค่ะ มาละ อ๋อ มาแต่เช้าแท้
มาแต่เช้าแล้วมาทำบุญมื้อนี้
ออกกล้องหน่อย
จ้า
<laughs> ให้ลุงหวัน จ้า ป้านาง ป้านางเป็นคนส่งนี่ค่ะ เจอไปก็ตาม อืม อ่า มาแต่เช้าเนาะ มาแต่เช้าเนาะ ทักทายเบิด แล้วเราบ่เอาบาง พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อน กำลังใจทีมหลังบ้านค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ